พี่ลารู้สึกยังไม่แกะกล่องนะเนี่ย
ตอนนี้น้ำผึ้งมีโอถึงพี่อมราแล้วเนาะ
เอาแกะแกะแกะ
สุดยอดเลยค่ะ
แกะแกะกล่องก่อนนะ
จะได้ได้ได้ลองแล้วใส่อะไรทานก็ได้ใช่ไหม
หาที่แกะ
ตอนนี้น้ำ
โอ้ยเสียง
พี่นุ้ย
ผึ้งมีโอ
คนเนาะ
เนาะพี่นพวรรณเนาะ
ถึงที่อมราแล้วเนาะ
น้ำผึ้งมีโอใส่
สุดยอดเลยค่ะ จะได้ได้ได้
ใส่อะไรทาน
เมื่อวาน
ลอง
ได้มั่ง
โทรมาแต่ไม่ถึง
แล้วใส่อะไรทานก็ได้ใช่ไหมพี่นุ้ย
เนาะพี่นพวรรณคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ
เนาะพี่นภวรรณเนาะน้ำผึ้งมีโอใส่
ค่ะ
พี่นพวรรณสวัสดีพี่ลาค่ะ
ใส่อะไรทานได้มั่ง เนาะพี่นภวรรณคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ
ใส่อะไรทานบ้างครับพี่นุ้ย
สาวผู้ไทยใช้น้ำผึ้งทานกับอะไรมั่งนะคะทานกับอะไรมั่งคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ
พี่นภวรรณสวัสดีพี่ลาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นพวรรณพลังบวกสวัสดีนะคะ
สาวผู้ไทยใช้น้ำผึ้งทานกับอะไรมั่งนะคะทานกับอะไรมั่งคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ
อันนี้
ของกำลังถึงนะพี่ลายังไม่แกะเลย ทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตก แจ้งมาตลอดเลยนะเมื่อวานโทรมาแล้วไม่เข้าค่ะโค้ช
พี่ทวีศักดิ์อ๋อเท่ากันเท่ากันเนาะน้ำแพ็คคู่
เห็นปะ
อันนี้ขวดหนึ่งอยู่ข้างนอกแบ่งกันกับพ่อคนละขวด
เท่ากันไหม
พี่ทวีศักดิ์อ๋อเท่ากันเท่ากันเนาะน้ำแพ็คคู่อ่ะ
เลยเอามาส่งขวดเดียวเนาะค่ะเนาะ
เท่ากัน
อันนี้ขวดหนึ่งอยู่ข้างนอกแบ่งกันกับพ่อคนละขวด
สาวผู้ไทยทานน้ำผึ้งคู่กับอะไร
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
และเอาไปถู
มั่งเนาะ
สองขวด
ขวดเดียวเนาะค่ะเนาะ
อ๋อผสมผสมมะนาวค่ะนะสาวผู้ไทยเนาะ
สาวผู้ไทยทานน้ำผึ้งคู่
น้ำผึ้งผสมมะนาวพี่
แจ้งมา
กับ
นุ้ย
ตลอดเลยนะ
อะไรมั่งเนาะ
นะคะ หลักๆเลยเนาะนี่เลยใช่ไหมถ้าผสมมะนาวเดี๋ยว
อ๋อผสมผสมมะนาวค่ะนะสาวผู้ไทยเนาะ
จิ้มให้ดูเนาะทานให้ดูเนาะ
น้ำผึ้งผสมมะนาวพี่นุ้ยนะคะ หลักๆเลยเนาะนี่เลยใช่ไหมถ้าผสมมะนาวเดี๋ยว
ผสมกับขนมปังได้ด้วยใช่ไหมคะพี่นุ้ยผสมกับขนมปังได้ด้วยใช่ไหมคะ
จิ้มให้ดูเนาะทานให้ดูเนาะ
กินขนมปังได้ไหมเอ่ยพี่นุ้ยจ๋าน่าจะได้เนาะไอ้บอเปรี้ยวบอ
หญิงเปรี้ยว
กินขนมปังทานตอนเช้าทุกวันค่ะ
ก็ใส่กับกาแฟเด้อผสมกาแฟ
โอ้สาวผู้ไทยว่าเนาะ
หญิงเปรี้ยว
ทานไก่หยังกับน้ำมะนาวบ่ใส่กับน้ำมะนาวบ่สาวผู้ไทย
อันนี้ผสมมะนาว
ก็ใส่กับกาแฟเด้อผสมกาแฟ
<laughs> พี่ลายังไม่ได้
อันนี้ผสมมะนาว
ผสมมะนาวผสมกาแฟ
ราด ราดบีบราดขนมปัง
ผสมขนมปังด้วยไหม ขนมปังนี้น่าจะหยดได้นะ มันก็จะเหมือนนมไหม
ราด ราดบีบราดขนมปัง
จะ